สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับเอฟอีกแล้วค่ะ กับคลิป Random ไพ่ในหัวข้อความรักนะคะ เราจะมาเปิดไพ่กันก่อนนะคะว่า การ เปิดดวงความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ตรงกับผู้ใดนะคะ วันนี้ไพ่อยากจะเล่าเรื่องราวความรัก ของผู้ใดคะ แปดไม้เท้า โอ้ แปดไม้เท้าสำรับนี้มาเป็นพายุหมุนเลยนะคะ อะไรกัน เก้าไม้เท้า แล้วก็ The Devil พลังงานนี้น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะ ที่ค่อนข้างจะ แสดงออก อย่างมากมายนะคะ ในตอนแรก มาเป็นพายุหมุนเลย เรียกว่า Love Bombing อะไรแบบนั้นก็ได้นะคะ ทุ่มเทความรักให้ นะคะ ใครบางคนเข้ามาในชีวิตของคุณ ทุ่มเทความรักให้มาก แล้วก็ ทำสิ่งต่างๆ เซอร์ไพรส์อะไรมากมายนะคะ แล้วอยู่ๆก็อาจจะ อยู่ๆก็อาจจะ อยู่ๆก็อาจจะทำเหมือนกับว่าอยากจะ รั้งรอในความสัมพันธ์ ทำเหมือนกับว่าอยากจะให้ดูๆกันไปก่อน ทำเหมือนกับว่าตัวเองยังไม่พร้อมที่จะคบใคร ทั้งๆที่ตอนแรกน่ะแบบมาอย่าง มาอย่างทุ่มทุน มาอย่าง ทุ่มเทมากนะคะ แล้วก็สื่อสารในรูปแบบอีกแบบหนึ่งเมื่อคุณมีใจ เมื่อคุณเริ่มเสพติดเขา The Devil เมื่อคุณเริ่ม เริ่มเสพติดเธอ เขาหรือเธอผู้นี้ก็ แสดงออกอะไรบางอย่างว่าอยากห่างๆกับคุณหรือมีสภาพเหมือนกลัวความรัก กลัวผูกมัด กลัวความชัดเจนอะไรซะงั้นนะคะ ท่านใดที่ชมแล้วรู้สึกว่าใช่เลย เหมือนที่พี่ พี่แบบเจออยู่ เหมือนพี่ที่หนูเจออยู่ อะไรแบบเหมือนที่เพื่อนเจออยู่อย่างนี้ก็ได้นะคะ ฟังต่อค่ะนะคะ เรามาเปิดไพ่ต่อนะคะว่า แล้ว คนคนนี้เขากำลังคิดอะไร เขาถึงได้เป็นเช่นนี้ ทำไมความสัมพันธ์ที่เหมือนจะมาดีในตอนแรก เหตุใดมันชะงัก และเหตุใดถึงอยู่ๆก็มาแสดงอาการเหมือนกับว่าไม่รู้ว่าจะเอายังไง ไม่มั่นใจ ไม่ชัดเจน และราวกับว่ากลัวความผูกมัดชัดเจนซะงั้น คนคนนี้เขาหรือเธอกำลังคิดอะไรอยู่คะ โอ้ ราชาถือไม้เท้า เขามองอนาคต เขามองการไกล แล้วก็แฮงแมน แฮงแมน ภาพนี้ดูสิคะ ผูก ขา ผูกเท้า ผูกมือไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะ ผูกมัดไว้ให้ได้หมดทุกอย่าง อันนี้เหมือนการวางแผนเลยค่ะ คนคนนี้ ถ้าหากว่า เขา ถ้าหากว่าเขาเข้ามาอยู่ในความรัก เขาต้องเป็นผู้ควบคุม เขาหรือเธอต้องเป็นผู้แบบบงการคุณให้ได้ ไม่เช่นนั้นตัวเองจะไม่รู้สึกเลยว่าปลอดภัย คนคนนี้จริงๆแล้วอยากผูกมัดคุณมาก ปรารถนาในตัวคุณมากๆเลย ปรารถนาที่จะ ที่จะควบคุมคุณ ที่จะแบบมีความมั่นคงในความรักเกิดขึ้น ปรารถนาที่จะได้ความรักที่มั่นคงกับคุณ แต่ กลัวว่าถ้าเกิดว่า กลัวว่าถ้าเกิดว่ารีบผูกมัดในยามที่คุณนั้นรู้สึกว่าตัวเองเป็นฝ่ายได้ดั่งใจ ในยามที่คุณรู้สึกว่าเป็นฝ่ายถูกเขาตามคลั่งไคล้หรือว่าทุกอย่างมันชัดเจน เขาคิดว่าเขาจะต้องเป็น เป็นคนที่ เป็นเบี้ยล่างของคุณ หรือว่าเขาหรือเธอกลัวนั่นเองว่ายามที่มีความรักแล้วจะถูกควบคุม และก็ เหมือนอยากจะใช้สถานการณ์เหล่านี้เล่นเกมความสัมพันธ์ ให้คุณรู้สึกกับเขาหรือเธอมากๆ เพื่อที่จะได้ควบคุมคุณได้นะคะ อุ๊ย ทำไมอย่างนี้อะนะคะ แต่จริงๆแล้วคนคนนี้รักคุณมาก รักคุณมากๆ หกถ้วยนะคะ ต้องการคุณเสมอ แล้วคุณเป็นเหมือนกับ ดูสิคะ The Lover เขารักคุณมากเลย เขาหรือเธอรักคุณมากเลย แต่ แต่คนคนนี้อาจจะไป ไปอ่านหนังสือมนต์ดำก็ได้เนาะ คาถา อะไรที่เป็น ที่เขาแบบสื่อกันมาให้เล่นเกม ให้ปั่นหัว ให้ ให้ควบคุมให้ได้ แล้วความ แล้วความรักจะอยู่ในมือ จะมีอิทธิพลเหนือ แล้วก็จะปลอดภัยในความสัมพันธ์ อาจจะไปฟังความคิดเห็นอะไรของคนที่ ของคนที่ต้องใช้จิตวิทยาเข้าควบคุมครอบงำความสัมพันธ์แล้ว แล้วก็ทำตามนั้น เพราะว่าตัวเองนั้นไม่เคยได้รับความรักจริงๆสักที แล้วพอเจอคุณที่อบอุ่นที่สุดเลย พอเขาหรือเธอเจอคุณที่ โอ้อบอุ่นที่สุดเลย กลัวว่าจะสูญเสียไป แล้วก็ต้องการทำทุกวิถีทางโดยที่ไม่ได้คำนึงนะคะว่าคุณจะ เคว้งคว้างแค่ไหน คุณจะงงแค่ไหน คุณจะสับสนแค่ไหน ไม่ ไม่ได้สนว่าคุณจะสับสนแค่ไหน และ ตัวเองจะต้องผูกมัดคุณอย่างนี้ให้ได้ นี่คือแผนการผูกมัด แล้วไพ่ออกมาแบบอ่านอย่างอื่นไม่ได้เลย นี่คือการวางกลยุทธ์มัดใจนะคะ กลยุทธ์มัดใจ กลยุทธ์ควบคุม กล- กลยุทธ์ครอบงำ นะคะ เจ็ดไม้เท้า ความคิดของเขาก็คือเขารู้สึกว่าคุณมีค่ามากเลย ราชินีถือดาบ และดูมีพลังในตัวเอง คุณดูเป็นคนที่มีพลังในตัวเอง ไพ่ลักษณะคล้ายๆกันเลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆเจ็ดไม้เท้า เก้าไม้เท้านะคะ คุณมีลักษณะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายผู้หญิงหรือเพศใดๆก็ตามนะคะ คุณดูเป็นคนที่มีแบบความมั่นใจ ความมุ่งมั่น การพึ่งพาตัวเองได้ การอยู่ด้วยตัวเองได้ และนั่นคือลักษณะของคนที่เขากลัวมากๆเลยว่าถ้าหากเขาแบบบงการไม่ได้ ถ้าหากเขาควบคุมไม่ได้ เขาหรือเธอที่ที่มีความรู้สึกเปราะบางอยู่ภายใน จะต้องสูญเสียคุณไปในสักวัน เพราะฉะนั้นต้องทำสร้างสถานการณ์อะไรบางอย่างเพื่อที่จะทำให้คุณผูกมัดตัวเอง ทำให้คุณไม่ว่ายังไงก็ต้องถูกตรึง ไม่ว่ายังไงก็ต้องถูก ถูกตรึงอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าตัวเองไม่ได้คู่ควร เขาหรือเธอไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองคู่ควรกับคุณ เพราะฉะนั้นจะต้องทำเหมือนเดี๋ยว เดี๋ยวแบบรักมากมาย เดี๋ยวก็ห่างเหิน ให้คุณมีภาวะสับสนจะได้คิดถึงเขา จะได้คิดถึงเขา มีความคิดถึงเขาลอยวนตลอดเวลา และเมื่อคิดถึงเขาบ่อยๆ ก็จะกลายเป็นความรักนะคะ ในขณะที่คนคนนี้ไม่รู้เลยว่าในโดนพิษย้อนสอน <laughs> เขาโดนพิษรักย้อนสอน เมื่อเขาทำอย่างนี้ เมื่อเขาวางกลยุทธ์อย่างนี้นะคะ คนที่คิดเยอะๆเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ก็คือเขา เขาก็จะคิดถึงคุณมากมาย เขาก็จะมีแต่คุณเล่นอยู่ในความรู้สึก และเขานั่นแหละจะโดนพิษเองนะคะ แต่ว่ามันจะทำให้ความสัมพันธ์นี้จะพังไม่พังแหละสิ หรือจะกลายไปเป็น toxic relationship ในสักวัน หรืออาจจะเป็นแล้วก็ได้ อาจจะความรักเป็นพิษแล้วก็ได้ณเวลานี้นะคะ เรามาดูต่อว่าแล้วเขาจะเขาคิดอย่างนี้แล้วเขาจะ take action อะไรต่อไปภายในเร็วๆนี้ภายในหนึ่งเดือน สามสิบ วันนี้เลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ eight eight of Pentacles ค่ะ eight of Pentacles แปดเหรียญค่ะ นี่คือการ take action ดูเขาจะมอบความรักให้ เขาจะง้อขอคืนดี เธอจะทำตัวแบบเข้าหาต้อนรับคุณ ทำเป็นแบบสื่อสารส่งข้อความถึงก่อนตลอด ถ้าคุณเงียบไปก็จะเข้าหาก่อน ก็จะทักหาก่อน ก็จะแบบ good morning good night อะไรก็ตามแต่นะคะ แต่พอคุณแบบกลับกลับไปหาเธอ เธอก็จะทำเป็นถอยอีก เล่นเกมปล่อยเพื่อจับ <laughs> ถ้าหากว่า ถ้าหากว่าแบบรู้สึกว่าคุณห่างๆ ก็จะง้อ ก็จะซื้ออะไรมาให้ ก็จะชวนเที่ยว ก็จะทำสิ่งดีๆให้นะคะ ง้อแน่นอน take action แน่นอน ดูสิคะ มอบความรัก ดูหัวใจ ลอยฟูฟ่องนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาจะทำนะคะ หกไม้เท้า หกไม้เท้า แล้วคนคนนี้ก็จะ ภายในหนึ่งเดือนนี้เลยนะคะ คนคนนี้จะให้อะไรกับคุณ จะให้อะไรบางอย่างเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองหรือชื่นชมคุณในแบบที่คุณไม่เคยได้รับมาก่อน จะทำให้คุณรู้สึกซาบซึ้งนะคะ มีความ มีความรู้สึกชื่นใจนะคะ หรือคุณอาจจะรู้สึกไม่ชื่นใจก็ได้นะคะ แต่ว่าเขาคิดนะคะว่าคุณจะต้องชื่นใจ เขาคิดว่าสิ่งที่ทำให้นี่คุณจะต้องชื่นชม คุณจะต้องพึงพอใจแน่ๆนะคะ และจะเป็นฝ่ายพูดและสื่อสารถึงความรู้สึกที่แบบลึกซึ้งอ่ะ จะเป็นคนเป็นฝ่ายรุก รุกและพูดความลึกซึ้ง แต่พอคุณเริ่มอยากได้ความมั่นใจ ทั้งๆที่เขาเป็นฝ่ายเริ่มพูดความลึกซึ้ง แต่พอคุณพูดว่า อ้าวแล้วคุณคือสถานะอะไร เนี่ยจะคบกันเพื่อลงเอยในจุดไหน เขาก็จะทำเป็นแบบ เฮ้ยไม่รู้สิ อะไรแบบนี้นะ เหมือนยื้อไปยื้อมาเพื่อที่จะสร้างแบบ ความรู้สึก ไม่ชัดเจนและให้คุณ และให้คุณแบบ อ่ะ อ่ะ เหมือนกับ รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้เขาควบคุมอะไรแบบนั้นนะคะ รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้เขาหรือเธอควบคุมนะคะ ดูหนึ่งดาบ เอฟ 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 คิดว่าเขาไปเรียนคอร์ส เขาน่าจะไปลงคอร์สมานะคะ คอร์สแบบ ลงคอร์สทำยังไงให้ตัวเอง เนี่ยเด็กถือดาบ <laughs> หนังสือตำราเยอะแยะ หรืออาจจะไปฟังฟรีก็ได้นะคะ อาจจะไม่ได้ลงทุนก็ได้ฟังฟรี หรือเพื่อนแนะนำนะคะ เพื่อนที่ดูแบบแพรวๆชอบโปรยเสน่ห์อาจจะแนะนำเขา อาจจะแนะนำเธอก็ได้นะคะ ให้ทำอย่างนี้อ่ะ ในช่วงนี้ก็ทำอย่างนี้ แต่ เนี่ยบอกเลยว่าเขาคิดยังไงกับคุณ เขารักคุณมาก The Lover แล้วก็หกถ้วยไม่เคยมีใครเหมือนคุณ นะคะ ยังไงก็จะเป็นฝ่ายแบบ เป็นฝ่ายถอนใจจากคุณไม่ได้ คนคนนี้ดูสิคะเขาคิดยังไงกับคุณราชินีถือเหรียญ โอ้ คุณเป็นคนที่มีคุณค่านะคะ หรือคุณเป็นคนที่ทำให้เธอนั้นค้นพบคุณค่าในตัวเองนะคะ คุณเป็นคนที่ คุณเป็นคนที่เป็นเหมือนแบบดวงอาทิตย์สดใสเฉิดฉาย โอ้ ราชาถือถ้วยนะคะ ใต้สำรับเจ็ดถ้วย แน่นอนเลยว่าคนคนนี้เสียคุณไปไม่ได้ คุณคือคนในฝันนะคะ คุณคือคนในฝันคือแสงตะวัน นะคะ คุณคือ คุณคือคนที่ทำให้เขานั้นรู้สึกว่า มี ความยินดี มีความสำคัญอย่างยิ่งที่คุณมาชอบ ที่คุณมารัก ที่คุณนั้นน่ะ เป็นผู้แบบ มอบความสำคัญให้ และความรู้สึกไม่เคยมั่นใจในตัวเอง ก็ต้องการที่จะ อำพราง เจ็ดดาบ อำพรางความรู้สึกว่า คุณนั้นสำคัญขนาดนั้นน่ะ เพื่อให้ตัวเองรู้สึกว่ามีที่ยืนอยู่ไม่ด้อยกว่าคุณนะคะ ก็จะสร้างสารพัดวิธีการแต่ยังไงก็คืออยากได้ความรักจากคุณมากๆนะคะ แล้วถ้าหากว่า คุณนั้น ต้องการที่จะให้ความสัมพันธ์นี้ดีขึ้น เขา เขาตื่นรู้และรู้จักความรักแบบไม่มีเงื่อนไข คุณจะต้องทำอย่างไร สองไม้เท้าค่ะ ราชาถือเหรียญค่ะ คุณต้องใช้แบบความรักโดยที่ไม่มีข้อแม้ คุณต้องใช้ความรักโดยที่ โดยที่อย่าโฟกัสที่ อย่าโฟกัสที่แบบความสับสนของเขา และบางทีสี่ถ้วยแปลว่าความเมินเมิน เมินสารพัดวิธีการของเขาไป แล้วทำตัวเองให้แบบสบายใจในตัวเอง ทำตัวเองให้รู้สึกปลอดภัย ทำตัวเองให้มีคุณค่านะคะ และคนคนนี้จะรู้สึกว่าเขาไม่ได้รับอาหารที่คอยวิ่งไล่ตามนะคะ อาหารทางอารมณ์ อาหารทางใจที่ว่าทุกสิ่งที่เขาทำมีคนตอบสนอง เขาก็จะรู้สึกว่ากลยุทธ์นั้นไม่ได้ผล ยิ่งทำให้คุณเพิกเฉย แล้วคุณชื่นใจในเขาได้นะคะ แต่เป็นความรักแบบไร้เงื่อนไขแบบกัลยาณมิตรน่ะ แล้วเดี๋ยวเขาจะเริ่มปรับตัวและ และรู้ว่า และรู้ว่านั่นใช้ไม่ได้ผล นั่นทำให้คุณห่างออกไป ถึงคุณชอบเขา ถึงคุณชอบเขา คุณก็ไม่เฝ้ารอแต่เขาหรอก ถึงคุณชอบเธอ คุณก็รู้สึกว่าคุณอาจจะรักเธอแบบ แบบไม่ต้องเป็นอะไรด้วยก็ได้ ถ้าหากเธอจะเป็นคนที่ไม่ได้ต้องการความสัมพันธ์ที่จริงจัง คุณเป็นเพื่อนก็ได้ แล้วก็ห่างๆกันก็น่าจะดีที่สุดอะไรแบบนั้นนะคะ เขาหรือเธอจะเริ่มรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วนะคะ และจะศิโรราบ จะพูดทุกอย่างที่เป็นความรู้สึกที่ลึกซึ้ง จะยอมจำนนคุณทุกสิ่ง และจะทำทุกวิถีทางที่จะรักษาคุณเอาไว้ให้ดีที่สุดเลยนะคะ ถ้าหากคุณไม่อยาก ไม่อยากสานต่อในความสัมพันธ์นี้เขาผู้นี้หรือเธอผู้นี้จะเป็นยังไงต่อไปคะ <laughs> คนคนนี้อาจจะกลายเป็นคน toxic ไปเลยก็ได้นะคะ พี่ๆเพื่อนๆ อัศวินดาบนะคะ ดู ดูนะคะ พี่ๆเพื่อนๆคะ สามดาบค่ะ โอ้ ล้มเหลว ความทุกข์ความเศร้า เขาอาจจะเขาอาจจะกลายเป็นคนเป็นพิษ เป็นคน toxic ที่ว่าโวยวายแบบบางทีนะคะ ถ้าเขา toxic มาก เขาอาจจะสร้างเรื่อง แล้วก็แบบด่าทอประจานอะไร เอฟขออภัยที่ต้องแบบพูดซะแรงซะดราม่า คือบางคนก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ คือแบบแต่งเรื่องราวใดๆว่าตัวเองนั้นถูกคุณทำร้าย แต่งเรื่องราวใดๆที่ว่าคุณ คุณนั้นเป็นผู้ที่แบบ ไม่พยายาม ไม่ทุ่มเทนะคะ ไม่ ไม่พยายามเพื่อความรักในครั้งนี้ ไม่ ไม่พยายามมากพอ เขาก็จะสามารถทำตัวเป็นเหยื่อ เธอก็จะสามารถทำตัวราวกับว่า ตัวเองเป็นผู้ถูกกระทำนะคะ เพื่อที่จะให้คุณรู้สึกผิด เพื่อให้คุณกระตุ้นให้คุณอยากแก้ไขน่ะ หนึ่งดาบ เพื่อกระตุ้นให้คุณรู้สึกว่า อ่ะ งั้นเปิดโอกาสให้อีกก็ได้แก้ไขอะไรแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะชักจูงให้คุณรู้สึกว่า ให้คุณรู้สึกว่าคุณแบบดีไม่พอนะ อะไรแบบนั้น ก็คือลักษณะของคนที่แบบ แบบทำตัวเป็นเหยื่อนั่นแหละนะคะ ถ้าหากว่า ถ้าหากว่าเขาหรือเธอไม่ได้ toxic อะไรขนาดนี้ ไม่ได้เป็นคนที่จะหาเรื่องสร้างเรื่องอะไรขนาดนั้น เขาหรือเธอจะจมดิ่ง จะซึมเศร้านะคะ คือถ้า ถ้า toxic ก็คือเป็นคนแบบเป็นพิษไปเลยอะ เป็นคนแบบดราม่าอะไรเพื่อโทษคนอื่นไปเลย ถ้าหากเป็นคนไม่โทษ ไม่โทษ ไม่พ่นความ toxic ไม่พ่นโทสะ ไม่พ่นโมหะ ความโกรธ ความไม่พอใจ ก็จะดิ่ง แล้วกลายเป็นคนที่รู้สึกสับสนตลอดเวลาว่าตัวเองทำอะไรพลาดไปตรงไหน ตัวเองทำไม่ถูกจุดตรงไหน ตัวเองวางแผนไม่ถูกจุดตรงไหน แล้วก็ต้องใช้เวลาแบบจมอยู่ในความรู้สึกเสียหายทาง ทางอารมณ์และทางจิตใจ และอาจจะตามหา ถ้าคุณไม่เอาแล้วนะคะ คนคนนี้จะรีบแบบ จะรีบหาตัว ตัวแทน ทั้งๆที่ตัวเองอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรด้วย เพื่ออาจจะแบบทำ ทำให้เขาได้ ได้ทำอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าพลาดไปแล้ว ให้กับคนคนนั้นเพื่อคลายความรู้สึกผิดหรือคลายความรู้สึกว่าตัวเองได้พลาดที่ไม่ได้ดูแล พลาดที่ไม่ได้ทุ่มเท พลาดที่ไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกวางใจสบายใจนะคะ และไม่อาจได้รับโอกาสจากคุณ แล้วคนคนนี้จะเศร้าอยู่ลึกๆต่อให้มีความสัมพันธ์ใหม่เข้ามาหนึ่งดาบนะคะ ครั้งใหม่อะไรแบบนี้นะคะ ถ้าคุณไม่ไปต่อกับคนคนนี้คุณก็จะเจอความรักครั้งใหม่นั่นเอง แล้วคนคนนี้ก็จะเหมือนกับพยายามเปรียบเทียบกับคุณตลอดเวลา แล้วบางทีคู่ของเขานะ เหมือนไม่มีตัวตน เหมือนกับเป็นตัวแทน เป็นหุ่นอะไรแบบนี้ที่ ที่คนคนนี้จะ จะมีเพื่อที่จะเป็นตัวแทนของคุณน่ะนะคะ เหนื่อยแทนเลย เนี่ยแหละมีลักษณะที่จะเกิดอะไรบางอย่างขึ้นเหล่านี้นะคะ อุ๊ย ฟ้าแลบแปลบปลาบนะคะ ข้างนอกฝนตกนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ นี่คือแบบความรู้สึกเศร้าระทมมาก ถ้าอนาคตเป็นอย่างนี้นะคะ มันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น บางท่านอาจจะเกิดอยู่แล้วก็ได้ อาจจะฟังสิ่งที่กำลังเป็นณปัจจุบันนี้ เมื่อคุณไม่ไปต่อ เมื่อคุณไม่ยอม เมื่อคุณไม่รู้สึกว่าตัวเองจะต้องแบบเยียวยาทำไมอ่ะ ตัวเองก็มี เรื่องราวในชีวิตที่ ที่แบบไม่ใช่จะ ไม่ใช่จะ เหลือเฟือในการ ในการแบบไปคอยตาม ไปคอยตามผู้ใดที่ยังไม่ได้ตื่นรู้และเติบโต คุณ คุณกำลังอาจจะได้เห็นอยู่แล้วก็ได้สิ่งที่เป็นอย่างนี้เกิดขึ้น นะคะ นี่คือความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับคนที่ ตอนแรกเหมือนจะตกลง ตอนแรกน่ะเหมือนจะตกลงเลย เหมือนจะแบบ ทำทุกอย่างราวกับจะคบหาจะ ผูกมัดอะไรไปๆมาๆเหตุใดถึง กลาย กลายสภาพ <chuckles> หรือว่าเหตุใดถึงอยู่ๆก็แสดงออกราวกับ สิ่งที่คุณจะต้องคอยหาคำตอบตลอดเวลา คุณจะต้องคอยแบบสังเกตตลอดเวลาว่าจริงๆแล้ว อ้าว อ้าว เขาจะเอายังไง อ้าว เธอรู้สึกยังไงกันแน่นะคะ คุณก็เหมือนกับคุยกันตลอดเวลา คุณทั้งคู่ก็เหมือนกันกับสื่อสารกันตลอดเวลา อ้าว แล้วทำไม เหตุใด จึงเหมือนกับ ไม่พัฒนาไม่คืบหน้าในความสัมพันธ์สักทีนะคะ และก็เนี่ยแหละเหตุผล นะคะ คุณได้เจอกับคนที่ค่อนข้างมีภาวะแบบ ไม่ ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นจะถูกรักจริงๆหรือเปล่า ไม่เคยเชื่อมั่น ไม่ได้ ไม่ได้แบบรู้จักตัวเองอย่างแท้จริงนะคะ ไม่ได้รู้จักตัวเองอย่างแท้จริงและเข้ามาในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ และโชคดีที่เจอคุณแต่ ไม่รู้วิธีการบำรุงรักษานะคะ ดวงใจและความรู้สึกของคุณ ถ้าใครจะอนุเคราะห์สงเคราะห์คนยากไร้ทางจิตใจทางอารมณ์นะคะ คุณก็ จะต้องให้ความรักแบบไม่มีข้อแม้ ไม่มีข้อแม้ในรูปแบบ ในรูปแบบไม่ต้องผูกมัดก็ได้ เราเป็นเพื่อนกัน และคุณไม่ตามเกม และคุณก็เกื้อกูลและไม่ถือโทษโกรธหาเรื่องอะไร และคุณก็เหมือนกับแสดงออกให้เขารู้สึกว่าพร้อมเมื่อไหร่ พร้อมเมื่อไหร่ค่อยมาจริงจัง อะไรแบบนี้นะคะนะคะ นั่นแหละก็จะสานต่อกันได้ เพราะคนคนนี้ไม่ยอมเสียคุณ จะไม่เจอใคร จะไม่เจอใครเลยที่ทำให้หัวใจแบบอบอุ่นเท่ากับคุณนะคะ หรืออย่างที่สอง ถ้าหากคุณแบบเลิกและ ไม่สานต่อความสัมพันธ์เช่นเดียวกัน move on ดีกว่า คุณมีเรื่องราวมากมายที่คุณจะสร้างสรรค์และเป็นประโยชน์ แล้วคุณอาจจะเจอคนที่ใช่ของคุณจริงๆ คนคนนี้ต่อให้คุณมีคนที่ใช่ของคุณ ต่อให้คุณมีคนของคุณ คนคนนี้บางทีนะคะ ถ้าจะหาคนใหม่คบคนอื่น หาเพื่อเป็นตัวแทนและไม่เคยลืมเลือนคุณเลย ไม่เคยลืมคนคุณเลย เคยได้ยินไหมคะที่ว่า คนเรามักจะมีคนคนหนึ่งซ่อนอยู่ในเพลง คุณจะกลายเป็นทุก ทุกเพลงของเขาอะ นั่นแหละนะคะ อาการของคนคนนี้แล้วเศร้าซึมลึก เศร้าซึมลึกตลอดนะคะ ไพ่อยากแนะนำอะไรคะ attraction คุณคู่ควรกับความรักนะคะ attraction you attract love you attract romantic love by enjoying this moment fully บางครั้งบางทีนะคะ บางครั้งบางทีคุณนั้นเจอคนคนนี้เพื่อทำให้คุณรู้จักรักตัวเองมากขึ้น มันเกี่ยวข้องกับโชคชะตาฟ้าดินที่ เขาถูกส่งมาโดยโชคชะตาเพื่อทำให้คุณได้เรียนรู้วิถีของความ วิถีของความมีปม อะไรบางอย่างที่เป็น childhood trauma นะคะ ที่ ที่ ที่เป็น ที่เป็นปมของการไม่เคยมั่นใจว่าตัวเองถูกรัก และไม่เคยที่จะ ไม่เคยที่จะได้รับการเติมเต็มอย่างมากพอ แต่ว่าไม่แสดงออก มันฝังลึกเป็นความรู้สึก อยู่ภายในนะคะ และอาการ และอาการไม่เคยเชื่อมั่น ก็เหมือนกับคนที่อยากจะแสดงอาการดื้อเพื่อทดสอบความรัก หรือว่าอยากจะควบคุมเพื่อให้รู้สึกมั่นคงในอารมณ์ ให้ชัดเจนทางอารมณ์ว่าตัวเองมีสิทธิ์เหนือกว่า ตัวเองมี มีอิทธิพลเหนือกว่า แล้วตัวเองจะได้ปลอดภัย ยิ่งเจอคนที่อ่อนโยนที่ตัวเองไม่ต้องเป็นฝ่าย เป็นฝ่ายแบบหัวเสียด้วยเลย ยิ่งเจอคนอบอุ่น ยิ่งเจอคนดูแลที่ตัวเองไม่เคยต้องเป็นฝ่ายแบบพิสูจน์อะไรเลย ก็ยิ่งรู้สึกว่านี่ไม่แน่ใจว่าตัวเองคู่ควรไหม ก็ต้องหาเรื่องที่จะแบบแสดงออกในทางร้าย และสิ่งเหล่านี้เข้ามาเพราะว่าทำให้คุณได้เรียนรู้วิธีการรักตัวเองอย่างแท้จริง ทำให้คุณรู้ รู้สึกมีความสุขโดยไม่ต้องพึ่งพาเขา codependency เหมือนกับว่าคุณก็มีภาวะอะไรบางอย่างเช่นเดียวกันที่เป็นแบบ มาตั้งแต่เล็กน้อย มาตั้งแต่เด็กแต่เล็กแต่น้อยที่อาจจะเคยถูก อ่า บอกให้ บอกว่าถ้าทำดีๆอย่างนี้ พ่อแม่จะรัก ถ้าเป็นคนเก่ง จะ จะได้รับรางวัลใหญ่ แต่ว่ามันจริงๆใครก็ต้องเป็นอย่างนี้ ใครก็ต้องเจออย่างนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นไม่มีใครไม่มีปม สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องค่อยๆแกะออกนะคะ มันเป็นเรื่องธรรมดามากเลยนะคะ ว่าคุณพึ่งพาการพิสูจน์ตัวเอง คุณพึ่งพาการเข้าไปแก้ ไปซ่อมแซมหัวใจของผู้คน คุณพึ่งพาความรู้สึกว่าตัวเองได้เป็นผู้แก้ไข เป็นผู้ซ่อมบำรุง ตั้งแต่เด็กจนโตที่คุณเป็นฝ่ายสังเกตคนรอบตัวที่เป็นทุกข์ที่เป็นพิษและคุณทำให้เขา เบิกบาน เป็นเด็กน่ารักที่ทำให้เขาเบิกบาน เป็นลูกที่ดีที่ตั้งใจเรียน เพื่อแก้ไขปัญหาครอบครัวอันซับซ้อน แล้วคุณก็เนี่ยแหละ religious factor ถูกโชคชะตาดึงเขาคนนี้เข้ามาเพื่อให้คุณรู้ว่า อ๋อ คุณมีเรื่องนี้เป็นประตูเปิดไปแก้ไขสิ่งที่คุณรู้สึกว่าพึ่งพาปมฮีโร่ในนี้ แล้วคุณไม่จำเป็นต้องแก้ก็ได้นี่นา คุณไม่จำเป็นต้องซ่อมใครก็ได้นี่นา คุณมีความรัก คุณมีความสุข คุณเบิกบาน แล้วคุณจะดึงดูดความรักที่แท้จริงได้แน่นอน ถ้าหากใครมีปัญหา คุณปล่อยให้เป็นเรื่องของเขาก็ได้นี่นา ถ้าหากใครมีเรื่องราวอะไรที่ดราม่า ก็ไม่ได้เกี่ยวกับคุณที่คุณจะต้องไปตามน้ำอะไรนี่นานะคะ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะมีความเบิกบานสันติสุขภายในของตัวเอง แล้วดึงดูดความรักที่ใช่เข้ามา ไม่ว่าคุณจะเลือกคนคนนี้ แล้วคุณก็ค่อยๆแบบ เป็นมิตรกันอย่างแท้จริงจนกว่าเขาจะตื่นรู้ หรือเธอจะตื่นรู้แน่แท้แหละนี่เขาจะเข้ามา เขาหรือเธอจะเข้ามานะคะ คุณต้องเป็นเสมือนกับว่าคนที่มีความสุขด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ต้องไปยึดติดนะคะ ว่าเขาจะแสดงออกแบบเย็นชาบ้าง หรือเข้าหาบ้าง เขาก็จะไปๆมาๆอย่างนี้แหละ จนกว่าเขาจะรู้สึกว่าอุ๊ยเหนื่อยที่จะเป็น แล้วเขาก็จะ ซีโรราบนะคะ ถ้าหากว่าคุณไม่ ไม่แบบไม่ไปต่อแล้ว ไม่อยากจะซ่อมบำรุงอะไรกับความสัมพันธ์ของเขาหรือเธอแล้ว คุณจะดึงดูดรักที่แท้จริงเข้ามาค่ะ นะคะ จบแล้วค่ะ สำหรับวันนี้เอฟขอทำนายให้พี่ๆเพื่อนๆ ทุกท่านทุกคนเท่านี้นะคะ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนมีความสุขในชีวิต มีความสุขในความรัก ความรักปกป้องคุ้มครองทุกคนเลยค่ะ สมหวังในความรักทุกคนทุกท่านเลยนะคะ มั่งคั่งร่ำรวยอย่างมั่นคงยั่งยืน สุขภาพกาย สุขภาพใจแข็งแรงแจ่มใสเบิกบาน สมหวังสมปรารถนาในสิ่งที่ต้องการทุกประการเลยค่ะ นอนหลับฝันดีมีตังใช้ เบิกบานและแจ่มใส มีความรักอยู่เต็มหัวใจ รู้ว่าตัวเองเป็นที่รักความรักปกป้องคุ้มครองนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกคน และมี นิดนึง อ่า เขาเรียกอะไร ปลอ ปลอ นะคะว่าคนคนนี้เขาหรือเธอสามารถตื่นรู้กลายไปเป็นคนรัก คนรักที่แสนดี คนรักที่อบอุ่น คนรักที่สมัครสมานกับคุณได้แน่นอนนะคะ มันอยู่ที่ว่าตัวคุณนั้นน่ะ จะทำหรือไม่ ถ้าคุณเอาจริงเอาจัง คุณก็ทำได้นะคะ นี่คนคนนี้มีคุณสมบัติที่ดีแฝงอยู่ภายในอยู่ ถ้าคุณเปิดโอกาสแน่นอนว่าคุณต้องรู้วิธีการด้วยนะคะ ที่จะไม่อิงกับเขา ความสุขของคุณไม่อิงกับเขา คุณต้องมีความสุขด้วยตัวเอง เพื่อให้เขาเป็นฝ่ายอิงกับคุณนะคะ ตอนนี้คนแบบ รักร้ายพ่ายรัก <laughs> เขาเรียกอะไรนะคะ คนที่แบบ ตั้งใจจะมาใช้กลยุทธ์กลับถูกกลยุทธ์ค่ายกลของตัวเองมัดจนจะเป็นฝ่ายตกหลุมคุณซะเองนะคะ ทั้งๆที่คุณไม่ได้ทำอะไรด้วยซ้ำยอมนะคะ นี่แหละเป็นพลังงานที่ คุณจะได้รับ บ๊ายบายไปแล้วนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคน สวัสดีค่ะ ราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบายค่ะ